ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอน้อมนำท่านผู้ฟังมารับฟังกันในหัวข้อ ทุกข์ซ้ำซ้อน ซวยไม่เลิก ทำบุญต้องฉลาด รีบอธิษฐานด้วยคำนี้ สั้นและง่าย แต่ได้ผลจริง แม้ทุกข์หนักก็ผ่านพ้น บุญสนองแบบรวดเร็วทันตาเห็น เชื่อว่าหลายคนคงเคยมีความทุกข์แสนสาหัส บางครั้งทุกข์กับเรื่องเดิมยังไม่ทันหาย ก็มีเรื่องใหม่มาให้ทุกข์ ไม่เคยเว้น คนเราเวลาที่มีความทุกข์ ก็ต้องหาที่พึ่งทางใจ เช่นการไปวัดปฏิบัติธรรม แต่เชื่อเลยว่ามีหลายคนเกิดคำถามในใจว่า จะทำบุญและอธิษฐานอย่างไร ถึงจะถูกต้องได้ผลบุญมาก และได้ผลในชาตินี้ ไม่ต้องรอไปจนถึงชาติหน้า จนในบางครั้งก็เกิดความกังวล หรือไม่สบายใจ ว่าการที่ทำบุญไปนั้น ตัวเองจะได้รับผลบุญ หรือผลบุญจะส่งถึงตัวเองไหม วันนี้จึงจะขอหยิบยก เรื่องราวการทำบุญของชายผู้หนึ่ง ในสมัยพุทธกาล มาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ครับ ในคัมภีร์พระพุทธศาสนา ปรากฏเรื่องของบุคคลที่ทำบุญแล้ว บุญส่งผลทันตาเห็นได้อย่างเหลือเชื่อหลายคน แต่หนึ่งในนั้นคือนายสุมนมาลาการ เป็นผู้เก็บดอกไม้ของพระเจ้าพิมพิสาร มีหน้าที่เก็บดอกไม้ ถวายพระเจ้าพิมพิสารในวังทุกวัน วันหนึ่ง นายสุมนมาลาการได้พบกับพระพุทธเจ้า ตอนที่พระองค์เสด็จบิณฑบาตพร้อมด้วยพระสาวก เขาบังเอิญเกิดจิตศรัทธา จึงตัดสินใจถวายดอกมะลิ ที่กำลังจะนำไปถวายพระเจ้าพิมพิสาร แด่พระพุทธเจ้า แม้จะทราบดีว่าวันนี้ หากถวายดอกไม้แก่พระพุทธเจ้าแล้ว ตัวเองต้องถูกประหารชีวิต เพราะจะไม่มีดอกไม้ไปถวายแก่พระเจ้าพิมพิสาร ถือเป็นการทำความผิดต่อพระเจ้าแผ่นดิน แต่ชายผู้นี้ก็ยินดีสละชีวิต เพื่อจะได้สร้างบุญกับพระพุทธเจ้า ด้วยการถวายดอกมะลิจำนวน8 กำ 8 ทนาน ซึ่งดอกมะลิที่นายสุมนมาลาการถวายนั้น กลายเป็นตาข่ายล้อมพระพุทธเจ้า ไว้อย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อพระเจ้าพิมพิสารทรงทราบดังนั้น ก็ทรงเลื่อมใสในการทำบุญของนายสุมนมาลาการ และไม่ได้โกรธเคืองอันใด ที่นายสุมนมาลาการนำดอกไม้ของตนไปถวายแก่พระพุทธเจ้า พระเจ้าพิมพิสารจึงได้พระราชทานทรัพย์ สมบัติมากมาย แก่นายสุมนาลาการ พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ว่า นายสุมนมาลาการยอมสละชีวิต เพื่อได้สร้างบุญกับเรา ด้วยการบูชาเราด้วยดอกมะลิเหล่านี้ หลังจากสิ้นบุญไปแล้ว จะเกิดเฉพาะโลกมนุษย์และโลกสวรรค์ จากนั้นจะตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในกาลต่อไป ท่านผู้ฟังครับ การทำบุญนั้น ไม่จำเป็นต้องมีทรัพย์สินเงินทอง เราก็สามารถที่จะร่วมทำบุญได้ แถมยังเป็นการประหยัดในภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ การทำบุญด้วยการรักษาศีล และการเจริญภาวนา ซึ่งสองอย่างนี้นะครับ จะได้อานิสงส์ผลบุญมากกว่าการให้ทานเสียอีก เพียงแต่เรามองข้ามกันไป เรามักจะคิดทำบุญแต่การให้เท่านั้น เพราะว่ามันง่ายดี แต่การรักษาศีลและภาวนานี้ ต้องเสียสละเวลาในการปฏิบัติ จึงรู้สึกว่าทำยากกว่าการทำบุญทุกอย่าง เพียงแต่เราตั้งใจ หรือมีเจตนาที่จะทำบุญเท่านั้น ก็ได้บุญแล้วครับ แต่บุญที่ได้รับยังเป็นส่วนน้อย ถ้าอยากได้บุญเต็มที่ ต้องทำบุญให้ครบ3อย่าง อย่างแรกทาน คือการให้ ถ้ามีเงินทองมาก ก็ทำมาก ถ้ามีเงินน้อย ก็ทำน้อย ตามกำลังตน ถ้าไม่มีเงินทอง เราก็ใช้แรงกายให้เป็นทานได้เช่นกันครับ อย่างที่สองคือศีล เราเคยสังเกตหรือไม่ครับ ว่าเวลาที่เราจะมาทำบุญ ทำไมพระท่านถึงให้เรารับศีลก่อน เหตุผลก็เพราะว่าท่าน ต้องการที่จะทำให้ผู้ให้มีจิตใจที่บริสุทธิ์ เมื่อทำบุญขณะนั้น ก็จะได้รับผลเต็มกำลัง จริงอยู่ครับ ที่บางคนไม่อาจถือศีลได้ตลอดเวลา อาจเป็นเพราะหน้าที่การงานทำให้ต้องผิดศีล แต่เราก็สามารถที่จะถือศีลได้ ในขณะที่เรานอนในเวลากลางคืน และถือได้ครบทั้ง5ข้อด้วยซ้ำไป เพียงแต่เราอาราธนารับศีลทั้ง5ด้วยตนเอง ที่หน้าพระพุทธรูปที่บ้าน ซึ่งถือว่าเป็นการทำบุญที่ง่ายมาก ได้รับผลเต็มกำลัง ในขณะที่มีชีวิตอยู่ จิตใจเต็มไปด้วยความเมตตากรุณา แต่ถ้าเกิดเราตายในขณะนั้น ก็ส่งผลให้เราไปสู่สุคติทันที อย่างที่3ภาวนาหรือการสวดมนต์ครับ คนส่วนใหญ่ มักจะเข้าใจกันว่าการภาวนาสวดมนต์มีประโยชน์น้อย และเสียเวลามาก แต่ความเป็นจริงแล้วนะครับ การสวดมนต์ภาวนา มีประโยชน์อย่างมากมาย เพราะการสวดมนต์ภาวนาเป็นการกล่าวถึงคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ว่ากันว่าการสวดมนต์ภาวนาด้วยความตั้งใจ จนจิตเป็นสมาธิ และใช้สติพิจารณาเกิดเป็นปัญญา เป็นความรู้ความเข้าใจ ประโยชน์สูงสุดของการสวดมนต์ภาวนา จะทำให้บรรลุไปสู่พระนิพพานได้ ท่านผู้ฟังครับ หัวใจของการทำบุญทุกครั้ง ก็คือเราอย่าลืมบอกกล่าว ทำบุญทุกครั้ง ขอให้เราได้แผ่เมตตา และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทุกครั้ง ว่าตามนี้นะครับ ข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ไปให้ทุกรูปทุกนาม ทั้ง20ชั้นพรหมโลก 6ชั้นเทวโลก มนุษย์โลก มารโลก ยมโลก อบายภูมิทั้งสี่ มีนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน และในหมื่นโลกธาตุ กับอีกแสนจักรวาลพิภพ ทั้งที่เป็นมนุษย์ อมนุษย์ รูปวิญญาณ อรูปวิญญาณ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตร และศัตรู ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงโมทนาในส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์ ความสุขเช่นเดียวกัน ข้าพเจ้าจะพึงได้รับณการบัดนี้ ด้วยเทอญ ครูบาอาจารย์ท่านว่า บุญที่ทำไป จะส่งผลให้ได้รับ ในชาติปัจจุบันทันที ไม่ต้องรอไปถึงชาติหน้ากันหรอก ซึ่งการทำบุญคือการให้ จะต้องมีองค์ประกอบอยู่4ประการนี้ บุญจึงจะสำเร็จเห็นผลในชาตินี้ครับ องค์ประกอบที่1วัตถุทานบริสุทธิ์ คือไม่ได้โกงใครมา องค์ประกอบที่2เจตนาบริสุทธิ์ ถึงแม้วัตถุบริสุทธิ์ ไม่ได้ขโมยใครมาก็ตาม แต่ที่เอาไปทำบุญ ไม่ใช่เพราะอยากจะได้บุญ แต่กลับอยากจะได้ประโยชน์จากเขา เช่นถวายของให้เจ้าอาวาส ก็เพื่อประจบ จะฝากลูกเข้าทำงานในบริษัท ของโยมอุปถากของท่าน อย่างนี้ก็ไม่ได้บุญแน่นอนครับ เพราะเจตนาไม่บริสุทธิ์ ซึ่งนี่ก็เท่ากับติดสินบนนั่นเอง องค์ประกอบที่ 3 ผู้ให้บริสุทธิ์ คือตัวผู้ทำบุญ มีศีลตามเพศภาวะของตน คือเป็นฆราวาสก็ต้องมีศีลห้า และจิตก่อนให้ ขณะให้ และหลังให้ ต้องบริสุทธิ์ด้วยครับ และองค์ประกอบที่ 4 ผู้รับต้องเป็นผู้มีศีล ถ้าพระภิกษุผู้รับทาน รักษาศีล 227 ข้อ ได้เพียงกระพ้องกระแพง หรือผู้รับเป็นขอทานขี้เมา ซ้ำยังติดยาเสพติดอีกต่างหาก บุญที่ผู้ทำทานควรจะได้ ก็ตกตกหล่นหล่นไป เพราะไม่รู้จักเลือกเนื้อนาบุญนั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ เวลาที่เราทำบุญ เราควรอธิษฐานแบบใดจึงจะได้ ครับ เรื่องนี้คนส่วนใหญ่เวลาทำบุญ มักจะอธิษฐานว่า ขอให้รวย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอได้เลื่อนตำแหน่ง แต่ที่จริงแล้ว มีคำอธิษฐานที่ง่าย สั้น ครบวงจร และเป็นประโยชน์ครบถ้วนมากกว่านี้ โดยองค์หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ท่านเคยสอนเรื่องนี้ไว้ว่า เวลาทำบุญให้อธิษฐานสั้นๆไปเลย ว่าขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโยโหตุ เพราะคำว่าความดีนั้น รวมครบหมดแล้ว ทั้งรวย สุขภาพดี มียศตำแหน่ง มีคนรักและเมตตา ส่วนความทุกข์นั้น ก็หมายถึงตัดสิ่งที่ไม่ดีออกทั้งหมดทุกอย่าง ไม่มีทุกข์ ไม่มีโรคภัย ไม่มีอุปสรรค ไม่มีศัตรู ที่สำคัญคือ การพบแต่ความดีนั้นสำคัญมากครับ ดังนั้น เวลาทำบุญครั้งใด ให้อธิษฐานง่ายๆก็ได้เช่นกัน ว่าขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโยโหตุ เพราะถึงแม้ว่าเราจะขอพรจนร่ำรวยได้จริง แต่ถ้าไม่มีความดี เงินนั้นเราอาจจะเอาไปเล่นพนัน ไปซื้อยาบ้า สุดท้ายก็พาไปลงนรก แม้จะมียศตำแหน่ง แต่ถ้าปราศจากความดี ก็อาจเอาตำแหน่งนี้ไปข่มเหงรังแกคนอื่น คดโกงประเทศชาติ ก็มีนรกเป็นที่ไปเช่นกัน หรือแม้จะมีแต่คนรัก คนเมตตา แต่ถ้าหากเราไม่ดี เราก็อาจจะกลายเป็นคนเจ้าชู้ หลอกคนนี้ให้รัก คนนั้นให้หลง สุดท้ายก็ทะเลาะตบตีกัน และไปนรกกันทั้งหมู่ ครับการขอให้พบความดี จึงถือเป็นพรอันสำคัญที่สุด เพราะผู้ที่จะทำความดี ต้องมีปัญญาพอ ที่จะรู้ว่าความดีมีประโยชน์เช่นใด ดังนั้น เมื่อมีปัญญา แม้จะเกิดมาจนสักเท่าไหร่ ก็ใช้ปัญญานี่แหละ หาเงินมาจนร่ำรวยได้ แม้จะเกิดมาต่ำต้อย ก็ใช้ปัญญานี่แหละ ทำงานหายศหาตำแหน่งมาได้ไม่ยาก หรือแม้จะเกิดมา ไม่มีใครรัก แต่หากมีปัญญา รู้จักพูดจา ใครๆก็หันมารัก และที่สำคัญคือ เมื่อมีปัญญา ก็รู้ความชั่วไม่มีประโยชน์ และไม่ควรทำ ความดีมีแต่ประโยชน์และควรทำ ดังนั้น จึงเป็นผู้มีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า มีแต่สุคติเป็นที่ไป ใครอยู่ใกล้ ก็มีความสุขครับ ส่วนคำว่า นิพพานะปัจจโยโหตุ ที่โบราณอาจารย์ท่านให้อธิษฐานแบบนี้ ก็แปลว่า จงเป็นพลวะปัจจัย แก่การเข้าถึงนิพพาน เพราะชีวิตในสังสารวัฏอันยาวไกลนี้ มันแสนอันตรายด้วยอวิชชาที่ครอบงำ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทำให้ชีวิตหลงผิดไปทำผิดพลาด จึงต้องมีคำอธิษฐานนี้กำกับไว้เสมอ เพื่อที่จะทำให้เราพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ท่านผู้ฟังครับ การอธิษฐานจิตให้ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนั้น ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำ ทุกครั้ง จะต้องระลึกนึกถึงความดี ที่เป็นจริงอย่างต่อเนื่อง ไม่เคยขาดเลย เช่นเข้าวัดมา30 ปีแล้ว ได้รักษาศีลห้าในวันธรรมดา ได้รักษาศีลแปดในวันพระ ไม่เคยขาดเลยแม้แต่วันเดียว เป็นต้น จึงจะเป็นสัจจะบารมีแบบสุวรรณสามได้ การที่บางคนทำบุญทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตทุกวัน ให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการ แต่ผลออกมากลับตรงกันข้าม หากเป็นแบบนี้ ก็เพราะกำลังบาป มากกว่ากำลังของบุญที่ตนได้ทำอยู่ ครับจะเข้าใจง่ายๆ คือยังอยู่ในช่วงระหว่างที่บาปยังส่งผลอยู่ และบุญกำลังทำงานอยู่ จึงต้องรอคอยเวลาแห่งความสำเร็จ ดังนั้นนะครับ ขอให้ท่านผู้เจริญในธรรมทุกท่าน จงอย่าได้ท้อใจ ให้สร้างบุญต่อไป แล้วอธิษฐานจิตทุกวัน จนกระทั่งสักวันหนึ่ง บุญมีกำลังมากกว่าบาป นั่นแหละก็จะเป็นไปตามความปรารถนาของตนได้ ช่องคิดดีทำดีแชนแนล ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ